Four, three, two, one, zero.
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
อ้าว ลัคนาราศีต่อไป นะครับ เรื่องราวเด่นๆในช่วงเดือนกันยายนนะจับฉลากเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งนะไม่ต้องรีบนักหรอกอืม ลัคนาราศีกรกฎครับมีใครลัคนาราศีกรกฎบ้าง กรกฎมาแล้วนะกรกฎกรกฎนะครับ กรกฎเด่นเรื่องอะไร กรกฎโดดเด่นเรื่องอะไรในช่วงเดือน กันยายน นะครับลัคนากรกฎโดดเด่นเรื่องใดในช่วงเดือนกันยายนนะ เออ ผมสรุปให้เลยละกันนะดาวพุธไปโยกหน้าดาวศุกร์นะครับไปเป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์สว่างและทอแสงขึ้นมาเล็งไปยังเรือนการงาน นะ เสายังคงเล็งลักอยู่แล้วเสาเล็งลักไม่ธรรมดาเล็งไปยังดาวเกตด้วย ฉะนั้นจึงเป็นบทสรุปนะครับตามหลักโหราศาสตร์และ Astrology ฉบับซินแสหมิงคือลัคนากรกฎมีโอกาสเจอความรักเจอคู่แบบพิสดาร อืมพิสดารยังไงวะแม่งโหนสลิงมาเหรอไม่ใช่ นะครับมีโอกาสจะไปเจอความรักแบบคิดแบบ ไม่ได้คาดคิดเลย มีโอกาสไปเจอกับความรักอาจจะเป็นรักจากพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้ นะไปเจอความรักแบบที่คุณเองไม่ได้คาดคิด นะครับแก่กว่าหลายปี นะครับหรือไปเจอกันแบบฟุกๆเจอกันแบบไม่ได้คาดคิดเลยนี่แหละฮะคือชาวลัคนาราศีกรกฎโดดเด่นมากๆดาวศุกร์เองก็เป็นเกษตราธิบดี นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเสามันไปเล็งลักแล้วไปเล็งกับดาวเกต คู่นี้เขาบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับคู่นี้เขาบอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วและโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์ชาวกรกฎจะโดดเด่นมากกับเสน่ห์ที่คุณจะมีกับคนที่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย คุณมีโอกาสจะเจอไทยนี้แน่ๆนะครับนี่แหละครับในช่วงเดือนกันยายน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ศุกร์กับพุธมันร่วมกันอยู่แต่เดี๋ยวแปดกันยาดาวศุกร์มันฉากออกไปแต่ก็เป็นการฉากออกไปที่ยังส่งผลดีในเรื่องความรัก แต่เป็นความรักในแบบที่ผมบอกคือพ่อม่ายหรือแม่ม่าย นะครับดาวศุกร์เนี่ยแหละเป็นดาวตัวแทนความรักแต่ไปอยู่ในตำแหน่งที่คือดาวศุกร์มันมีแสงของความรักในตัวอยู่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นดาวที่ให้ความหมายในด้านอื่นๆด้วยแล้วแต่ลัคนาราศีใดๆนะครับ ฉะนั้นบทสรุปคือว่าเสน่ห์ยังแรงอยู่และเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเอาพ่อม่ายแม่ม่ายจริงๆหรือมีโอกาสเป็นรักต่างวัยหรือมีโอกาสที่เจอเจอกันแล้วอาจจะคบหาและได้เสียกันอย่างรวดเร็ว เออนะจริงๆ ไปดูให้ดีนะครับนี่แหละคือชาวลัคนากรกฎอ่านยังไงมุมไหนก็ออกมาในแนวนี้ นะ นะครับอ่านมุมไหนยังไงก็ออกมาในแนวนี้นะครับอ้าวหลังจากชาวลัคนากรกฎแล้วอ่านะครับคุณออกัสก็มาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะ นะครับ อ่าถัดจากกรกฎนะครับใครเข้ามาแล้วกดแบ่งปันกดติดตามกดแชร์อะไรกันไปด้วยนะนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล